คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ ความฝันของเซียนสมุทรสาครแม่นๆนะคะ ก็มี เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะที่รอคอยความฝันของเซียนนะคะและก็โทรมาถามแอดนะคะท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็ได้ทักไลน์ไปถามเซียนนะคะเซียนก็ตอบกลับมาว่าฝันดีอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาเซียนนะคะจะได้พูดความฝันของเซียนให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังไปด้วยกันนะคะเพราะว่าเซียนก็เพิ่งฝันได้สดๆร้อนๆนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเลขสูตรนะคะคลิปแรกนะคะ แอดก็นำเสนอไปแล้วนะคะเลขสูตรคำนวณของเซียนสมุทรสาครนะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดก่อนเลขสูตรก็เข้านะคะแล้วก็เลขฝันก็เข้านะคะเข้าทั้งสูตรเข้าทั้งฝันนะคะท่านผู้ชมก็แม่นมากนะคะก็สำหรับ เลขของเซียนสมุทรนะคะก็จะเข้าทุกงวดนะคะถ้าไม่ความฝันก็เข้าสูตรนะคะบางทีก็เข้าคู่กันนะคะท่านผู้ชมแม่นจริงๆนะคะ งวดนี้ห้ามพลาดนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยความฝันนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยความฝันของเซียนพร้อมกันเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยเป็นยังไงบ้างเนาะเซียนงวดนี้
ครับหมดดีก็ คิดว่าจะฟังเหมือนเดิม
ค่ะเพราะว่า เอฟ ซี เขารอคอยความฝันของเซียนเยอะมากค่ะเซียน
ครับ
อ๋อฝันดีแล้วใช่ไหมคะ
ผ่านแล้วครับ
โอ้ยฝันเมื่อคืนใช่ไหมคะเซียน
ครับผม
โอ้ยดีเลยค่ะเพราะว่าวันนี้ก็มีโทรหาแอดเหมือนกันค่ะถามไอ้เรื่องความฝันของเซียนนี่แหละค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
มีหลายคนถามมาอยู่เหมือนกันเพราะว่า หลายวันถามมาถามมาทุกวันเลยก็ไม่ฝันก็เลย
อ๋อ อ๋อ
ยังไม่ฝันก็เลยไม่เลยบอก
ค่ะค่ะเซียนเนาะ
ครับ
ค่ะวันนี้
ฝันว่า เมื่อคืนฝันมาเลยไปงาน งานอ่ะงานบุญงานบวชนี่แหละ
อ๋อ
ผ่านมาได้ไปตีตีกลองตีกลองแล้วก็ ตีกลองแล้วก็ไปตีฆ้องอ่ะ
อ๋อ ตีกลองกับตีฆ้องใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ฝัน ก็ตีตีกลองเสร็จแล้วก็เลยว่าไม่ขนาดก็เลยไปตีฆ้องว่าท่าน
อ๋อ ค่ะเซียน
โอ้ มันเป็นงานงานบุญนี่แหละมันงานคล้ายๆเป็นงาน ออกพรรษาอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ที่ไป ในความฝันนั่นนะ
ค่ะเซียน
ไปทำบุญแล้วก็ไปตีกลองตีฆ้อง
อ๋อ ค่ะ
ตีเสร็จแล้วก็ กลับบ้าน ก็ตื่นได้
อ๋อ ตีเสร็จก็ก็ตื่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อ แล้วจะตีเป็นตัวไหนเนาะเซียน
ไม่ ตีไม่ยากตัวเลขตรงกับเลขสูตรเป๊ะเลย
โอ้ยดีเลยเนาะเซียนแอดจะได้จัดหนัก
เพราะเรียกว่ามันมีอันนั้นในตำรามันมีให้อยู่แล้ว
ๆ ค่ะเซียนเนาะฝันว่าตีตีกลองแล้วก็ตีฆ้องเนาะในวัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อค่ะในวัน ออกพรรษาวะเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อค่ะค่ะ สงสัยจะเข้าอีกแน่ๆเนาะเซียนถ้าเข้ากับเลขสูตรเนาะอ๋อ
ใช่ ใช่ตัวเลขก็มี หนึ่งหกสอง
อ๋อตัวเลขมีหนึ่งหกสองโอ้ยตัวเดียวกันเลยเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
ดีเลยค่ะเซียนเนาะ
แล้วก
อืม็
หนึ่งหกห้า
หนึ่งหกสองกับหนึ่งหกห้าเนาะ
ใช่
อันนี้คือดูจากตำรานะคะ
ใช่ใช่อยู่จากตำราก่อนว่าตีกลองตีคลอง
หนึ่งหก ค่ะหนึ่งหกสองกับหนึ่งหกห้าเนาะ
ใช่
อ๋อค่ะ ทีนี้ก็ตัดเล่นเหมือนเดิมเนาะเซียนเนาะ
ใช่
ค่ะ
ก็มีมีสองหางเลยนะ
ค่ะ ถ้าตัดก็มีหนึ่งหกเนาะเซียนเนาะ
ใช่หนึ่งหก
หนึ่งหก
แล้วก็ สองหกแล้วก็หกเพิ่มขึ้นได้ตัวนึงก็หกห้าห้าหกแค่นั้น
สอง ค่ะหนึ่งหกสองหก หนึ่งสองด้วยอีกตัวหนึ่งตัดให้ครบชุดไปเลยเนาะ
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็หกห้าเนาะ
หกห้าหนึ่งห้า
อ๋อหกห้าหนึ่งห้าด้วยเนาะอ๋อ
ใช่เพราะว่าหนึ่งหกมันมีเอาหกห้าหนึ่งห้า
ค่ะอ๋อ ทีนี้เราจะเน้นตัวไหนให้ เอฟ ซี เนาะเซียน
หกหนึ่งกับ
อ๋อเน้นหกหนึ่งนะคะ
ใช่หกหนึ่งกับ หกห้าแล้วกัน
หกหนึ่งกับหกห้าเนาะ
โค้งสุดท้ายนะ
อ๋อ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวโค้งสุดท้ายแอดจะมามาไอโทรหาอีกรอบค่ะเซียนเนาะ
อ่าโอเควันที่
วันที่
สิบสามสิบสี่ก็ได้เนาะใกล้ๆ
ค่ะค่ะวันที่สิบสี่สิบห้าก็ได้สิบสี่ก็ได้ค่ะเนาะ
ใช่เออสิบห้า
อ๋อค่ะ อันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดู ก่อนนะคะเพราะว่าเซียนก็ฝันดีนะคะท่านผู้ชมก็ ตีให้แล้วนะคะจากตำราแม่นๆนะคะเพราะว่าเซียนก็ตีได้แม่นมากเนาะเซียนเนาะ
ใช่
ค่ะวันนี้ก็เน้นให้สองชุดนะคะหนึ่งหกหกหนึ่งหกห้าห้าหกนะคะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าตัวรองเราก็อย่าทิ้งเนาะเซียนเนาะมีสองหกหกสอง
ใช่ใช่
หนึ่งสองสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ
ใช่
อ๋อค่ะเลขฝันกับเลขสูตรตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกันเลย
โอ้ยดีเลยเนาะเซียนเนาะโอ้ย ค่ะ วันนี้แอดก็เพิ่งซื้อไปหนึ่งสองหกค่ะซื้อใน
อ๋
ในเว็บค่ะแต่ว่าลอตเตอรี่ยังหาไม่ได้เลยค่ะ
อ ใช่ใช่ใช่เริ่มจะไม่มีละ
ค่ะ อ๋อซื้อตัวกลับกันเนาะ
ใช่เพราะว่ามันหกหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยมันมาเยอะซะเหลือเกิน
โอ้ยสงสัยจะอั้นแล้วแหละเซียนสองตัว
ใช่
แต่ว่าวันนี้แอดซื้อสามตัวหนึ่งสองหกก็ได้บาทละเก้าร้อยค่ะ
อ๋อยังดีเนาะ
แต่ว่าซื้อ ค่ะแต่ว่าซื้อตัวห้าสิบเองค่ะเพราะว่า ไม่ค่อยมีงบค่ะเซียน
<laughs> พอแล้วที่ คือพอมีรุ่นมีอะไรเนาะไม่ต้อง
ค่ะ
วางรวยทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะเซียนเนาะเราก็
อ่าพอมีรุ่นก็พอแล้ว
ใช่ซื้อตามกำลังเท่าที่ไหวเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะก็อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะ
อย่าอย่าชื่อเกินโต
จ้ะ
เดี๋ยวมันจะไม่มีกิน
อ๋อค่ะเซียนจัดไว้หรือยังเนาะเซียน
จัดไว้แล้ว
อืมค่ะค่ะ
คือหกหนึ่งได้สี่ใบ
อ๋อ
ลอตเตอรี่
อ๋อหก
แล้วก็หนึ่งหกก็ได้ สามใบ
อ๋อค่ะค่ะ สงสัยงวดนี้จะอั้นอีกค่ะเซียนเพราะว่า
ใช่ใช่
เลข มาแรงมากแล้วก็จะตรงหลายๆที่ก็จะมาตรงกับของเซียนค่ะ
ใช่ตรงกันเยอะมากเลยหกหนึ่งหนึ่งหกงวดนี้
ค่ะ ใช่เพราะว่า
น่าจะอัน
อ๋อค่ะค่ะเซียนก็ปล่อยต่องวดเลยเนาะก่อนใครเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่ ใช่เราปล่อยก่อนใครแล้ว
อืม ใช่ค่ะเซียน ถ้าถ้าฝันแบบนี้มีโอกาสลุ้นไหมคะเซียน
มีมีมีงวดนี้
<laughs> อ๋อ
มัน งวดนี้มันไม่ได้ออกทางตอน มันน่าจะออกงวดนี้น่าจะ ไม่ผิดหวังนะ
อ๋องวด
ว่า คิดว่าหกหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยมันน่าจะ มันน่าจะออกไม่บนก็ล่างมันนะ
อ๋อเน้นหกหนึ่งหนึ่งหกสุดๆเลยเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
สุดๆอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดก็จะจัดเหมือนกันสองตัวยังไม่ได้จัดจัดแค่สามตัวค่ะ
ครับ
ค่ะเซียน ก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับความฝันของเซียนนะคะ ชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ก็จัดด่วนนะคะ เพราะว่าเซียนก็ฝันดีตีให้แล้วนะคะ ห้ามพลาดนะคะ งวดนี้มั่นใจเหมือนเดิมเนาะเซียนเนาะ
มั่นใจเหมือนเดิม
อ๋อค่ะเซียน
ขอให้แตกขอให้ปังอีกแล้วงวดนี้ก็
ก็ โอ้ยสา
เอฟ ซี จะได้มีเงินกินเงินใช้
ค่ะ ดีเลยค่ะเซียนเนาะแอดก็อยากจะให้ตัวเลขของเซียนเข้าทุกงวดนั่นแหละจ้ะ
อ่า ใช่
และ
ใช่
ค่ะก็อยากจะ
ขอให้มันแตกสงวดแล้ว
โอ้เนาะเซียนค่ะค่ะมีมี เอฟ ซี โทรหาเยอะไหมคะเซียน
ทุกวันเลยครับผม
<laughs> ทุกวันไม่ได้หลับไม่ได้นอนแหละทีนี้เนาะ <laughs> โอ้ยทางงวดนี้เข้าอีกทีนี้ก็รับโทรศัพท์ไม่ไหวหรอกเซียน
เยอะเหมือนกัน ใช่ ครับ ครับ
<laughs> เครื่องพังแน่ๆค่ะเซียน
ใช่ เออ
<laughs> ค่ะค่ะ
งวด งวดที่แล้วเราถ้าออกเลขสองเลย ไม่รู้จะว่ายังไง
อ๋อค่ะ
งวดนี้น่าจะออกอัน มันไม่หวยมันไม่ผันจ้อนมันก็น่าจะมาตรงตามอันนั้นนะที่เราคิดนะเนาะ
อ๋อ
คิดว่า
ค่ะค่ะสาธุขอให้เข้าขอให้ปังขอให้รวยยกช่องเนาะเซียนเนาะ
ครับ
ค่ะก็ให้เซียนอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ครับขอให้ เอฟ ซี ของช่องเรา channel เฮงๆปังๆครับขอให้แตกตามตัวอีกงวดนี้ ขอให้มีโชคมีลาภขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
อ๋อ
มีกินมีใช้นะครับขอให้ ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของละออง channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ให้หาแนวทางดีๆมาให้ นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะก็แอดก็ขอบคุณเซียนมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางเลขความฝันและก็เลขสูตรให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะงวดนี้ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องไปด้วยกันนะคะเซียน
ครับผม
ค่ะขอบคุณเซียนมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ